คุณผู้ชมคะมาติดตามอีกประเด็นหนึ่งค่ะ ก็คือประเด็นที่มีการดีดบ้านนะคะ ทุกๆปีค่ะก่อนจะถึงน้ำหลากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ ริมแม่น้ำในลุ่มน้ำภาคกลางนะคะเขาจะว่าจ้างให้กลุ่มช่างมายกตัว แล้วก็ดีดบ้านเพื่อจะให้สูงกว่าเดิมนะคะ ซึ่งจากอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่เมื่อปีที่ผ่านมา ส่งผลให้ปีนี้เราพบว่าหลายพื้นที่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ชาวบ้านเขาจ้างช่างให้มายกบ้านเรือนที่อาศัยอยู่ริมน้ำยกบ้านเรือนหรือว่าเรียกกันว่าดีดบ้านนี้ไปกว่า หนึ่งร้อย หลังแล้วค่ะ วันนี้คุณชนะชัยแก้วผางจะพาไปดูวิธีดีดบ้านของบ้านแต่ละกลุ่มกันนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเขามีวิธีการอย่างไรค่ะ
เข้ามาในหมู่บ้านสุเหร่าพื้นที่อำเภอพระนครศรีอยุธยา เราพบแม่แรงทั้งหมด สามสิบห้า ตัวกำลังค้ำยันบ้านไม้หลังนี้ให้สูงขึ้นจากเดิมถึง สามเมตรแปดสิบเซนติเมตร กู้เกียรติเลืองรุ่งทรัพย์วัย หกสิบแปด ปี ซึ่งประกอบอาชีพนี้มากว่า ยี่สิบ ปี อธิบายว่าการใช้แม่แรงค้ำยันยกตัวบ้าน เป็นวิธีการที่ได้ผลไม่ต่างกับการใช้เครื่องชักรอก แต่ทั้งสองวิธีการต่างให้ความสำคัญกับฐานของหลักแม่แรงและหลักเครื่องชักรอก
ดินน่วมแม่แรงของเขาเนี่ยมันไม่มีไม่มีขาตั้งแบบนี้ตั้งเฉพาะตรงๆตัวเดียวตัวเดียวอย่างเงี้ยปักอยู่กับดิน เพราะมันซุดแล้วมันก็ซุดเลย
การยกตัวบ้านให้สูงขึ้นเหนือกว่าระดับน้ำที่ท่วมถึงเมื่อปีที่ผ่านมาของชาวบ้านในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากว่า หนึ่งร้อย หลังในระยะ สาม เดือนก่อนหน้านี้กำลังสะท้อนให้เห็นว่าชาวบ้านต่างตื่นตัวและฝังจำกับปัญหาน้ำท่วมที่มีขึ้นแทบทุกปีชนะชัยแก้วผางรายงาน